สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกับช่อง aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ กับช่วงเย็นๆเลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆหลายๆคนก็คงหยุดยาวกันไปหลายวันนะครับ และวันนี้ก็มาพบกับ aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับทางผมเองก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ โอ้โห ไอ้จ้าหนักจริงๆเลย ยกมือเดียวไม่ไหวนะเนี่ย โอ้โห ท่านี้ กับตัวเครื่อง PlayStation ห้า นะครับ PlayStation ห้า นะครับ ที่ร้อนแรงที่สุดในบ้านเราแล้วนะครับ กับตัวฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลในเวลานี้นะครับ ที่เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะได้เป็นเจ้าของกันได้แบบง่ายๆนะครับ กับการแบบเดิน walk in กันแบบชิลๆนะครับ ชิลๆนะครับ แล้วก็ข่าวข่าวเมื่อสักประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็คงได้รับทราบข้อมูลกันมาบ้างแล้วนะครับ หรือว่าถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้รับทราบข้อมูลเนี่ย ก็มาฟังมุมมองของ aconztv พูดคุยกันได้นะครับ กับในตัวคลิปนี้กับตัว PlayStation ห้า ตัวรุ่น Slim นะครับ ตัวรุ่น Slim ที่มันมีตัวข้อมูลหลุดออกมาเป็นตัวคลิปวิดีโอเลยนะครับ เป็นคลิปวิดีโอเลยว่าหน้าตามจะเป็นแบบนี้นะครับ รูปทรงจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งผมเองก็แอบผิดหวังนะเพราะรูปทรงเนี่ยมันแบบคล้ายๆเหมือนเดิมกันเดะเลยนะครับ ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมากมากสักเท่าไหร่นะครับ นอกจากในตัวเรื่องของตัวน้ำหนักหรือว่าขนาดนี่แหละ ที่ในตัวคลิปวิดีโอเนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้โห พี่เขาถือกันแบบมือเดียวแบบพลิกไปพลิกมาได้แบบสบายใจเฉิบนะครับ แต่ของผมเนี่ยโอ้โห ตัวรุ่นใส่ดิสเนี่ย ดัมเบลได้เลยนะ คนไหนที่ยังไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ โอ้โห หนักใช้ได้นะครับ เกือบเกือบห้ากิโลนะครับ ก็เราจะเห็นว่ามันมีขนาดที่เบาลงเล็กลงแน่นอนนะครับ ถ้าเราพิจารณาดูจากในตัวคลิปวิดีโอ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นเลยนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของตัวฝาเพจ นะครับ ฝาเพจตรงส่วนนี้ ที่ตอนอ่าตัวรุ่นปกติที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มันจะเป็นแบบผิวด้านใช่ไหมครับ แต่ว่าในตัวคลิปวิดีโอเนี่ย มันจะมีเหมือนกับเป็นตัว กันรอยนะครับ กันรอยแปะเอาไว้อยู่นะครับ แปะเอาไว้อยู่ ดังนั้น ผิววัสดุของตัวฝาเพจเนี่ย น่าจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือใช้เป็นแบบผิวมันนะครับ ผิวมัน ซึ่งมันอาจจะทำให้ตัววัสดุของตัวฝาเพจเนี่ยทำให้น้ำหนักมันมีความที่มันเบามากขึ้นนะครับ เบามากขึ้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของตัวผิววัสดุที่จะเป็นกลายเป็นผิวมันนะครับ ผิวมันนะครับ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็คือไอ้ตัว รอยคาดนะครับ รอยคาดเราจะเห็นเป็นคาดสีเงินเงินนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ อ่า ก็ ก็ ก็เป็นดีไซน์ที่ อ่า เป็นกิมมิคเพิ่มขึ้นมาให้มันมีความแตกต่างเล็กน้อยนะ ที่ที่ผมเห็นนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลย ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตนะครับ ตอนที่เขาพลิก ตรงตูดนะครับ ตรงตูดตัวเครื่อง เพลย์ ห้า เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นตัวรอยบาก รอยบาก ไอ้ตรงเนี้ย นะครับที่มันจะมีความหนามากขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆลองสังเกตไปหยิบตัวเครื่อง เพลย์ ห้า ของเพื่อนๆเนี่ยลองมาพลิกดูนะครับไอ้รอยบากที่มันประกอบตัวเครื่องอยู่เนี่ยมันจะมีความหนาที่มากขึ้นนะครับในตัวคลิปวิดีโอดังนั้นก็เลยทำให้ไปสังเกตได้ถึงตัวช่องใส่ดิสไดรฟ์นะครับตัวช่องใส่แผ่นนะครับตัวช่องใส่แผ่นตัวเนี้ย นะครับว่ามันจะสามารถที่จะสไลด์ นะครับสไลด์ดึงถอดออกมาได้นะครับดึงถอดออกมาได้นะครับก็ตามที่พวกเราเนี่ยมโนหรือว่าคิดกันเอาไว้นะครับว่ามันสามารถที่จะอ่าเป็น option เสริมสำหรับคนที่อยากจะซื้อตัวดิสไดรฟ์มาเล่นแบบชนิดแผ่นนะครับถ้าคนไหนที่ไม่ต้องการก็ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับอ่าผมก็เลยพอที่จะประเมินได้ว่าตัว PlayStation ห้า ตัวรุ่น Slim นะครับที่เขาประเมินประเมินกันไว้ว่ามันจะวางจำหน่ายเนี่ยประมาณช่วงสิ้นปีนี้นะครับประมาณช่วงสิ้นปีนี้นะครับที่เขาคาดคาดกันไว้หรือว่าอาจจะเป็นช่วงต้นปีหน้าก็ได้นะครับอ่ามันอาจจะมีออกมาด้วยกันแบบสองโมเดลเลยนะครับสองโมเดลเลยก็คือเป็นโมเดลที่ ไม่มีไม่มีตัวดิสไดรฟ์ตัวนี้ให้นะครับก็คือดิจิตอลเพียวๆเลยนะครับแต่ตัวที่ไม่เป็นดิจิตอลตัวนั้นแหละอ๋อตัวตัวที่เป็นดิจิตอลตัวนั้นแหละสามารถที่จะอัปเกรด เป็นตัวใส่แผ่นได้ โดยการไปซื้อตัวช่องดิสไดรฟ์ตัวนี้แยกเอามาเสียบเพิ่มนะครับแต่แต่ตัวที่มาให้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆเป็นตัว mock up นะครับเป็นเป็นตัวโครงนะครับมามาให้เปล่าๆไม่มีอะไรเบาๆนะครับเบาๆอ่าแต่อีกรุ่นหนึ่งก็คือจะเป็นตัวรุ่นที่อ่าเป็นตัว PlayStation ห้า รุ่น Slim ที่มีตัวช่องดิสไดรฟ์แบบถอดเข้าถอดออกได้เนี่ยติดมาให้เลยนะครับติดมาให้เลยนะครับอาจจะเป็นตัวสองโมเดลตัวนี้ซึ่งถ้ามันออกมาแบบสองลักษณะแบบนี้จริงๆนะครับมันก็จะทำให้ตัว PlayStation ห้า โอ้โหตัวที่หนักอึ้งอยู่ของผมตอนนี้ หายไป นะครับหายไปก็คือจะไม่มีการผลิตตัวโมเดลแบบนี้ออกมา อีกแล้วก็เป็นได้นะครับก็เป็นได้นะครับเพราะว่าลักษณะการทำงานของตัว PlayStation ห้า ตัว Slim ตัวนั้นอ่ะมันก็เข้ามาทดแทนตัว PlayStation ห้า ตัวรุ่นเดิมนะครับที่เป็นตัวดิจิตอลแล้วก็ตัวรุ่นใส่ดิสนะครับได้เลยนะครับได้เลยนะครับแล้วก็ตัวประสิทธิภาพที่เราก็คาดกันไว้นะครับว่ามันจะต้องดีกว่านะครับดีกว่าตัว PlayStation ห้า ตัวเดิมนะครับตัวเดิมนะครับที่อาอาจจะมีในเรื่องของตัวการระบายความร้อนที่ดีขึ้นนะครับที่ดีขึ้นนะครับนอกจากตัวเรื่องน้ำหนักนะครับน้ำหนักที่เบาขึ้นแล้วนะครับแต่ในเรื่องของตัวประสิทธิภาพเนี่ยผมก็มองว่า อ่ามันไม่มีทางแย่ลงแน่นอนนะครับมันไม่มีทางแย่ลงแน่นอนในเรื่องของการประมวลผลตัวภาพกราฟิกเนี่ยมันก็คงคงอยู่ในระดับตัว PlayStation ห้า ตัวปกติหรือเปล่านะครับหรืออาจจะมีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับเพราะว่าถ้ามันเกิดมีการอัปเกรดในเรื่องของการทำงานที่ได้สูงขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะไปขี่กันกับไอตัวโปรนะครับที่กำลังจะออกนะครับก็ต้องรอดูกันว่า PlayStation เนี่ยจะวาง ตัวสเปคของตัว PlayStation ห้า ตัวรุ่น Slim เนี่ยยังไงนะครับยังไงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมประเมินไว้ว่าตัวข้อมูลที่จะหลุดไม่ใช่หลุดดิที่ประกาศออกมาจากทาง Sony แบบโดยตรงเลยนะครับแบบ Official เลยเลยเนี่ยไม่น่าจะมีการออกมาตอนอ่าช่วง ที่ตัวเกม Spider-Man ภาคที่สองกำลังจะออกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีข้อมูลที่ออกมาแบบชัดเจนเลยนะครับจากทาง Sony โดยตรงเลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกมเมอร์บางคนเนี่ยเกิดความลังเลใช่ไหมครับว่าเอ๊ะเฮ้ย เพลย์ ห้า ตัวรุ่น Slim เนี่ยข้อมูลเปิดเผยออกมาแล้วนะอ่าสเปคเป็นแบบนี้รูปทรงเป็นแบบนี้น้ำหนักเป็นแบบนี้ คอยซื้อตัว PlayStation ห้า ตัวรุ่น Slim เลยดีกว่าไหม นะครับเลยดีกว่าไหมนะครับมันก็เลยเลยอาจจะทำให้ตัว PlayStation ห้า ตัวรุ่นปกติเนี่ยชะลอนะครับมีการซื้อที่ชะลอตัวนะครับดังนั้นผมก็มองว่าทาง Sony เนี่ยน่าจะทำการเปิดเผยตัวสเปคแบบจัดเต็มของตัว Slim เนี่ยประมาณช่วงพฤศจิหรือว่าปลายตุลานะครับหลังจากที่ตัวเกม Spider-Man เนี่ยวางจำหน่ายไปได้สักประมาณเดือนกว่าๆนะครับเดือนกว่าๆกำลังดีนะครับประมาณสองเดือนอ่ะตีไว้สองเดือนนะครับหลังจากตัวเกม Spider-Man ออกมาจำหน่ายก็คือเดือนเก้าใช่ไหมครับต้นเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดอ่ะต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะมีก็น่าจะมีตัว ข้อมูลตัวส่วนของตัว Slim เนี่ยเปิดเผยออกมานะครับแล้วดีไม่ดีก็อาจจะมีการอ่าปล่อยวันวางจำหน่ายเนี่ยช่วงคริสต์มาสนะครับก็คือสิ้นปีเดือนธันวาพอดีนะครับอ่ะเดือนหนึ่งเป๊ะพอดีนะครับไอ้ที่ไอ้นี้นะที่ผมประเมินไว้นะถูกไม่ถูกยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับส่วนอ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ถามว่าอ่าจะรอตัว Slim เลยดีไหมนะครับจะรอตัว Slim เลยดีไหมถ้าคนที่มีตัว เพลย์ ห้า อยู่แล้วในตอนนี้นะครับผมก็มองว่าไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นก็รอใช้ตัวเนี้ยจนมันพังไปก่อนเลยนะครับดีไม่ดีก็อาจจะได้ขยับไปเป็นตัวโปรเลยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าคนไหนที่ มีการใช้งานแบบโอ้โห มูฟไปมาบ่อยๆนะครับอย่างอย่างเช่นผมแบบเนี้ยที่ผมต้องแบกเจ้าตัวเครื่อง เพลย์ ห้า ตัวเนี้ยไปไหนมาไหนด้วยนะครับไปไหนไหนมาไหนด้วยแล้วก็ถ้ามีการเปิดเผยตัวข้อมูลมีน้ำหนักที่เบาลงนะครับอย่างเช่นเหลือสักประมาณสามกิโลนะครับโอ้โหหายไปประมาณกิโลกว่าๆนะครับก็อาจจะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเพราะมันมันจะทำให้การพกพาของพวกเราเนี่ยมันง่ายและสะดวกขึ้นนะครับก็อาจจะต้องทำขาทำการขายปล่อยตัว PlayStation ห้า ตัวเดิมออกนะครับแล้วก็มาซื้อตัว Slim แทนก็ได้เช่นกันนะครับก็ได้เช่นกันส่วนถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของตัวเครื่อง เพลย์ ห้า เลยนะครับในตอนนี้และกำลังลังเลว่าเอ๊ะจะซื้อช่วง Spider-Man ภาคที่สองออกนะครับอันเนี้ย ถ้าเกิดคอยไม่ได้ยังไงคุณก็ต้องซื้อตัว PlayStation ห้า ตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตัว Slim เนี่ยไม่มีทางปล่อยออกมาในช่วง Spider-Man สอง วางจำหน่ายเดือนกันยาแน่นอนนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆคอยไม่ได้ก็ต้องซื้อตัวปกติตอนนี้ไปนะครับแต่ถ้าคนไหนคอยได้นะครับผมก็มองว่าอ่ะคอยสักประมาณเดือนสิบเอ็ด นะครับรอข่าวข่าวหรือว่าตัวข้อมูลออกมาก่อน นะครับว่าเฮ้ยว่ามันมีออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะมีการปรับปรุง ให้มันพิเศษขึ้นมากกว่าเดิมแบบนี้นะดีไม่ดีนะครับตัวราคาเนี่ยอาจจะมีราคาที่ถูกกว่าตัวรุ่นนี้นะอ่าเพื่อนๆอย่าลืมนะเพราะว่ามันได้ลดเรื่องของตัวขนาด dimension ลงใช่ไหมครับลดขนาดของตัวน้ำหนักลงนะครับอ่ามันก็ย่อมที่จะทำให้ตัวราคาเครื่อง PlayStation ห้า ตัว Slim เนี่ยมีราคาที่ถูกกว่าตัวรุ่นปกตินะครับตัวรุ่นกว่ากว่ารุ่นปกตินะครับถ้าผมประเมินประเมินไว้ดีไม่ดีนะครับอาจจะมาอยู่ในราคาสักประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ได้เลยนะกับการที่มีตัวดิสไดมาให้ด้วยเลยนะอ่าแต่ถ้าคนที่จะไม่เอาตัวใส่แผ่นเนี่ยอาจจะอยู่สักประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน นะครับอ่าเพราะอย่าลืมว่าตัวขนาด มันเล็กลงเบาลงนะครับต้นทุนในการผลิตของทาง Sony เองเนี่ยก็ต้องต่ำลงด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขนส่งนะครับต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยลด อ่าของตัวค่าใช้จ่ายตรงส่วนนั้นนะครับแล้วก็อาจจะมาช่วยในเรื่องของตัวราคาตัวเครื่อง พี เอส ห้า เนี่ยให้สามารถเข้าถึง กับเกมเมอร์ได้มากขึ้นนะครับเพราะอย่าลืมว่าตลาดของวงการวิดีโอเกมตอนนี้โอ้โหสู้กันอย่างดุเดือดมากต่างคนก็ต่าง ที่จะดึงผู้เล่นเนี่ยไปยังแพลตฟอร์มนู้นแพลตฟอร์มนี้นะครับยิ่งถ้า Sony เนี่ยสามารถที่จะทำตัวเครื่อง PlayStation ห้า เนี่ยราคาถูกได้เท่าไหร่เนี่ย เกมเมอร์หลายๆคนก็อาจจะเริ่มหันมาสนใจนะครับที่จะมีตัวเครื่องคอนโซล PlayStation ห้า เอาไว้ติดบ้านเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเครื่องนะครับถ้าเกิดว่าทำได้ในราคาโอ้โห เก้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยโอ้โหฝั่งคอนโซลตัวอื่นๆเนี่ยมีหนาวนะครับมีหนาวเพราะว่าอย่าลืมว่า ยอดขายตัวเครื่อง PlayStation ห้า เนี่ยคิดว่าปีนี้ก็คงไม่น่าจะพลาดเป้าห้าสิบล้านเครื่องอย่างแน่นอนนะครับตั้งแต่วางจำหน่ายมานะครับก็ก็ถือว่าเป็นยอดจำหน่ายที่ ไปในทิศทางที่ดีแล้วนะครับถ้า Sony ยอมที่จะ บุกตลาดแบบอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะเซอร์ไพรส์ด้วยการประกาศราคาตัว PlayStation ห้า ตัวรุ่น Slim แบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับเซอร์ไพรส์เลยดีไม่ดีขายแพ็คคู่กับตัว Project Q ด้วยไปอีกนะครับไอตัวเครื่องสตรีมมิ่งนะครับในการเล่นเกมเข้ากับตัวเครื่อง เพลย์ ห้า นะครับบวกเข้าไปอีกโอ้โห เรียกว่า มีของมาให้เพื่อนๆเนี่ยเสียเงินอีกแน่นอนนะครับสำหรับเหล่าสาวก PlayStation นะครับอันนี้ก็เป็นตัวข้อมูลนะครับที่ผมนำมาแลกเปลี่ยนนะครับบอกกล่าวเพื่อนๆกับตัวทิศทางของตัวเครื่องเล่นเกม PlayStation ห้า ตัวรุ่น Slim นะครับตัวรุ่น Slim นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับผมคาดว่าไม่เกินพฤศจิเนี่ยพฤศจิกายนต้องมีข่าวข่าวออกมาแล้วนะครับต้องมีข่าวข่าวออกมาแล้วแล้วก็วางจำหน่ายเนี่ยเอาแบบ เวลาดีๆเลยนะครับก็คือช่วงคริสต์มาสนะครับของสิ้นปีนี้นะครับตัว PlayStation ห้า Slim เนี่ยต้องวางจำหน่ายให้ได้นะครับต้องวางจำหน่ายให้ได้นะครับอืมส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลนะครับที่แตกต่างจาก aconztv นะครับหรือว่ามีมุมมองที่ ลึกมากกว่านี้นะครับ ก็นำมาแลกเปลี่ยนกันได้ในตัวคอมเมนต์ของตัวคลิปนี้กันได้เลยนะครับ ส่วนในครั้งนี้ทางผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมตัวคลิปนี้กันไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ โอ้โห หนักจริงๆ โอ้โห ทำไมตอนนี้รู้สึกเริ่มหนักแล้วเนี่ย